สวัสดีครับท่านคณะกรรมการ คัดเลือกผู้ได้รับรางวัลทรงคุณค่า Obec Award ผมนายสมจิตประดิษฐ์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชรจะมานำเสนอผลการปฏิบัติงานในด้านการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชรในมุมมองของผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ ในมุมของสถานศึกษานะครับนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Special เอ อาร์ Passport จากครูสู่ห้องเรียนเปลี่ยนผ่านไปถึงบ้านและออนไลน์ เรามาดูหน้าตาของนวัตกรรมตัวนี้กันนะครับ นวัตกรรมตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นชิ้นงาน เป็นลักษณะ ยาวๆ พื้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดนี้นะครับ Special ก็หมายถึงเด็กพิเศษหรือเด็กพิการของเรา เอ อาร์ เอ อาร์ เป็นนวัตกรรมด้าน ไอ ซี ที ที่ใช้อุปกรณ์ก็คือ Mobile Unit หรือว่าโทรศัพท์มือถือ เรามาส่อง กับพื้นผิวของ วัสดุใดๆแล้วเขาจะแสดงผลออกมาทางหน้าจอเป็นเรื่องราวที่เราได้ ผลิตไว้นะครับในที่นี้เนี่ย ศูนย์ได้พัฒนานวัตกรรม ตัวนี้ขึ้นมามันมีที่มาที่ไปอย่างไรเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษได้แต่งตั้งกับผมเข้ามาเป็นผู้บริหาร เมื่อมาถึงศูนย์ได้พบว่าปีนั้นเนี่ยศูนย์การศึกษาพิเศษของเราตั้งอยู่ในอาคารชั่วคราวอยู่นะครับเป็นอาคารไม้หลังเดียวมีสามห้องเราจะพัฒนาการศึกษาอย่างไรในเมื่อเป็นผู้บริหารใหม่ก็ตั้ง เป้าหมายไว้ว่าเราจะสร้างศูนย์ให้เป็นมาตรฐานให้ได้ภายในสามปีถ้าจะเอ่ยถึงโมเดลในการบริหารงานหรือโมเดลในการพัฒนาผมจะใช้โมเดล สปาย S P I E Spy Model Spy เริ่มจังเริ่มต้นจากตัว S Situation Analysis ผมได้วิเคราะห์องค์กรทั้งด้านภายในภายนอก อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดเราจะสร้างอะไรที่มันมีคุณภาพ จุดแข็งจุดอ่อนและโอกาสก็คือหนึ่งผู้อำนวยการเนี่ยมีความรู้ทางด้าน ไอ ซี ที ระดับหนึ่ง การที่เราจะสร้างคุณภาพโดยการสร้างแหล่งเรียนรู้โดยใช้ ไอ ซี ที น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดและไม่ต้องลงทุนมากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเกิดปรากฏการณ์ตัวหนึ่ง ที่โด่งดังไปทั่วโลกก็คือการเล่นเกม ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเกมโปเกมอนโกสร้างปรากฏการณ์ทั้งทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ แล้วแพร่หลายไปมากในการเล่นเกมให้ชวนติดตาม เราก็ไม่วิเคราะห์กันว่าทำไมเกมนี้ถึงได้รับความนิยมพบว่า เกมนี้แท้ที่จริงก็คือใช้นวัตกรรมที่เรียกว่า เอ อาร์ Augmented Reality หรือการสร้างสถานการณ์เสมือนจริง นะครับ ก็มาวิเคราะห์ว่าเราจะสร้าง เอ อาร์ ด้วยตนเองได้อย่างไร ในปีนั้นนะครับ ศูนย์ของเราได้ เข้าไป เป็นส่วนหนึ่งของโครงการระบบสื่อสาระออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ทางไกลเฉลิมพระเกียรติหรือใช้ชื่อว่าคลังทรัพยากรการศึกษาแบบเปิด ซึ่งเป็นเครือข่ายนำโดย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้สร้างคลังความรู้ระดับประเทศนะครับ เพื่อถวาย ให้กับองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีใน วาระฉลองพระชนมายุ หกสิบ พรรษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรามีเครือข่ายพร้อมที่จะสนับสนุนทางวิชาการ ก็ได้ส่งครูบาอาจารย์ทั้งนักคอมพิวเตอร์ทั้งนักการศึกษาพิเศษ ไปศึกษาไปเรียนรู้ไปฝึกหัด ทำนวัตกรรมที่เรียกว่า เอ อาร์ เราก็มาระดมสมองเพื่อเข้าสู่ระยะของการพัฒนานวัตกรรมที่อยู่ในเอกสารนำเสนอ เราให้ชื่อว่าระยะเริ่มต้นและ ก้าวเข้าสู่ระยะศึกษาหลังจากที่บุคลากรของเราไปรับการอบรมพัฒนาศึกษาดูงานมา โจทย์แรกก็คือทำยังไงเราจะผลิต เอ อาร์ เข้าไปสู่ห้องเรียนได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างงานที่ผลิตออกมาชุดแรกนะครับ ขอเชิญคุณครูสอนพิชาได้นำเสนอตัวอย่าง
ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกำแพงเพชร ได้นำเทคโนโลยีนวัตกรรม เอ อาร์ เข้ามาเป็นสื่อใช้ในการเรียนการสอนภายในห้องเรียนนะคะ คุณครูก็จะใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ส่องเข้าไปยังรูปภาพตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์ เวลาที่ส่องเข้าไปนะคะ ก็จะมีสัตว์นะคะเดินออกมาในหน้าจอโทรศัพท์อะค่ะ จะเป็นภาพเสมือนจริง ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความตื่นเต้นนะคะ มีความตั้งใจในการที่จะเรียนรู้สนุกกับการเรียนการสอนในสื่อชิ้นนี้นะคะ
ครับนี่ก็คือระยะเริ่มต้นและระยะศึกษา เมื่อการทำงานในระยะศึกษาของเราช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประสบความสำเร็จ ก็มีการนำ นวัตกรรมตัวนี้ไปสร้างสื่อเกี่ยวกับ การกายภาพบำบัด ไปผนวกกับ สื่อวิชวลพาสปอร์ต ที่มีการทำแผ่นภาพทีละชิ้นละชิ้น แล้วก็นำไปทดลองใช้ ก็ได้มาระดมสมองและก็คิดค้นพัฒนาต่อมาในระยะภูมิใจว่าพาสปอร์ตของเรา ออกมาโดยที่ใช้งานง่าย จนนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่ที่บ้านและออนไลน์ในที่สุดนะครับ จากการที่เราคิดค้นและพัฒนานวัตกรรม Visual Passport นำไปใช้จริงให้กับเด็กของเรา ดังกรณีตัวอย่างก็คือเด็กหญิงแพรวากอดสืบหรือน้องวาวา นำไปให้ผู้ปกครองใช้ ตามแผน ไอ อี พี ที่เราวางแผน ความสำเร็จจากการใช้นวัตกรรม Special เอ อาร์ Passport แล้วได้นำไปสู่การถวายรายงานให้กับองค์ประธานของโครงการระบบสื่อสารออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ทางไกลเฉลิมพระเกียรติหรือโครงการคลังทรัพยากรการศึกษาแบบเปิด ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นองค์ประธานของโครงการด้วยพระองค์เอง แล้ว Special เอ อาร์ Passport จากครูสู่ห้องเรียนเปลี่ยนผ่านไปถึงบ้านและออนไลน์ จะเป็นนวัตกรรมที่ใช้ได้สอดคล้องกับภาวะวิถีชีวิตปกติใหม่หรือ New Normal ได้อย่างมีคุณค่าโดยแท้จริง สวัสดีครับ